สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโยไคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะ Spiral Abyss Patch 5.6 นะครับ ขอโทษที่หายไปหลังจากสงกรานต์นะครับ คือว่าผมทำงานแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยน Windows จาก 10 เป็น 11 นะครับ คลิป short เป็นคลิปแรกนะ ที่ลงจากการถ่าย Windows 11 แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวคลิปแรกนะครับ ที่ลงถ่ายจาก Windows 11 เนาะ
浮世の風景
ก็ตามนี้
幾千年も変わらない。
ก็เดี๋ยวจะ setting อะไรตอนนี้มันก็เข้าร่องเข้ารอยแล้ว เดี๋ยวก็จะตามเก็บพวก
人の世とはこうも
Devil May Cry ที่ยังอัดไม่เสร็จนะครับ
白露と泡のように
แล้วก็คลิปอื่นๆที่จะต้องอัดต่อนะครับ
儚い。
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้า Abyss กันเลยดีกว่าครับผม โอเค ผมวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 16 หรือเปล่าวะ เช็ค โอเค วันนี้เป็นวันที่ 17 แล้วเมื่อวานเป็นวันที่ 16 นะครับ Abyss มันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ผมก็ลงเสร็จตั้งแต่เมื่อคืน เอาหมุนเฉย ช่างมันขออธิบายก่อนแล้วกัน ก็ผมเพิ่งกลับมาจากตอนที่ทำงานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มาลง ก็หาทีม 2-3 ทีมลงผ่านแล้วนะครับ เข้าใหม่ มันจะหมุนอะไรตอนนี้วะ เพิ่งลงสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลย ก็เจอทีม 2 ทีมนะครับ เรามาอ่านกระแสพลังผิดปกติดีกว่า ที่เราได้บัฟ ครึ่งแรกความเสียหายน้ำแข็งจะได้เพิ่ม 75% นะครับ แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นความเสียหายธาตุไม้ธาตุพืช 75% โอเค ทีมที่ผมลองลงผ่านๆไปแล้ว ผมขอทีมที่ผมจะไม่ได้ลงก่อนแล้วกันนะ ก็ทีมครึ่งแรกเนี่ยจะเป็น ชาร์ลอต นาเวีย แล้วก็ ซิโลเนน แล้วก็เป็นฟูรินะนะครับ ทีมนี้มีอาวุธประจำตัวคนเดียวคือนาเวียนะฮะ ผมมองว่านาเวียเนี่ยลงผ่านได้ง่ายๆ เพราะว่ามันพังเกาะวายอบโคตรไวนะครับ แต่มีทีมที่ไวกว่านั้นนะครับทุกคน ไม่ต้องห่วง ลงได้ แล้วทีมครึ่งหลังผมเป็น เบนเน็ต อาเลคิโน เอมิลี่ แล้วก็เซงหลิงนะครับ รอบนี้เนี่ยบังคับ mono ไฟนะครับ เอาจริงๆลงเทพไฟก็ผ่านแหละ และลงง่ายด้วยนะครับ จริงๆคุณจัดเซตเทพไฟไปเลยนะ ลงข้างล่าง ถ้าไม่อยากเสียเวลา นั่นแหละ เอมิลี่ ด้วยความที่มันได้ buff อันนี้ แล้วท่ามันรัว ค่อนข้างรัวนะครับ เราจะต้องเจอกับไอตัว Abyss ที่มันเป็นที่ต้องตี ที่ต้องใช้ skill ตีเรื่อยๆ ทีมเนี้ยมันไม่เหมาะกับครึ่งหลังมันไม่เหมาะกับธาตุน้ำ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันต้องตีไฟตลอดนะครับ ถ้าเราเอาน้ำไปตีปุ๊บอะมันจะเกาะมันจะไม่แตกนะครับ ผมใช้คำว่าเกาะแล้วกัน Lava Dragon Statue เนี่ย รูปปั้นปะวะ ช่างมันเถอะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ โอเค มันต้องใช้ skill ที่รัว ซึ่งการฆ่าบอสตัวเนี้ยที่ผมใช้ประจำคือผมจะใช้ซิงชิวกับเยหลานนะครับ ซึ่งมันเอาไปลงธาตุน้ำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะลงห้องหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เอมิลี่มาแทนนะฮะ กับเซงหลิงเบนเน็ตเนาะ ถามว่าไรเดนลงได้ไหมรอบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำไรเดนเท่าไหร่ เพราะว่า ไรเดนไม่สามารถ E แล้วเกิดเมล็ดปอแปะกับ ตัวมอนพวกนี้แล้วก็บอสตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเก็บช้าวายับก็ไม่เหมาะ เพราะว่ามันยึด ulti ไรเดนไม่มีอะไรให้กดใช้นะครับ ไรเดนลืมไปได้เลยกับ Abyss รอบนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินความพยายาม เอาจริงๆอ่ะไรเดนมันสบายห้องบนนะ มันสบายห้อง1กับห้อง2แต่มันจะไปลำบากห้อง3มาดิ แล้วห้อง3คุณต้องเหลือเวลาไปเล่นครึ่งหลังด้วยนะครับ มันจะจบช้าที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมา นาเวียจบไวกว่า และมีตัวที่ไวกว่านั้น ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ลง จริงๆคุณเปลี่ยนเป็นเทพไฟได้นะ เอาซีโรเนนไป เอาเอมิลี่ออก เอาซีโรเนนไป แล้วเอามาวิก้าเข้ามาแทนนะครับ กับอเลคิโน เนี่ย เอามาวิก้ากับ ซีโรเนนมาได้นะครับ โอเค แต่ว่าผมจะใช้ทีมนี้ลง เพราะว่ามันก็ทีมบ้านๆแล้วก็มาวิก้าก็ลงบ่อยแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวบ้าง โอเค รอบนี้ผมแนะนำว่าเอสคอฟเฟียโคตรดีนะครับ แล้วก็อายากะ ทีมที่ลงไว เยหลาน แล้วก็ฟูรินะนะครับ ทีมข้างบนเนี่ยจะมี2คนที่เป็นอาวุธประจำตัวคือเอสคอฟเฟียกับเยหลานนะครับ ข้างล่างไม่มีใครเป็นอาวุธประจำตัวเลย แต่ว่ามีอเลคิโน C1 นะครับ โอเค ไปลุย ผมไม่ได้บอกคุณสมบัติของ ทำไมว่าพวกอายากะทีม freeze มันดีนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยแล้วกัน ข้อดีของทีม freeze ก็คือ มันแช่แข็งมอนได้นะครับ เพราะว่า มอนรอบนี้ค่อนข้างที่จะแช่แข็งได้เยอะ แล้วก็แทบจะทุกตัวเลยที่โดนแช่แข็งนะฮะ แล้วยิ่งมีเอสคอฟเฟียมาก็คือ skill แรง ยกระดับ อ้าว ulti ผิดตัว ยกระดับทีมน้ำแข็งเลยอะเอสคอฟเฟียมา ฟาทุย2คนนี้ผมแนะนำว่าให้แพ็ครวมกันนะครับ แล้วยิ่งเป็นทีมน้ำแข็งเนี่ย ยิ่งแช่ง่ายนะฮะ มันก็จะไม่ไปไหน มันก็จะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ พยายามอย่าให้มันอยู่ห่างกัน นะครับ จริงๆเดี๋ยวมันก็เข้ามาหาเราเองนั่นแหละ แต่ว่า บางทีมันก็ยืนแช่โง่ๆนะฮะ อันนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งถ้าจะเล่นทีมอื่นนะ หาคาซึฮะมาไอ้นี่ก็ได้ เนี่ยมันเริ่มห่างกันแล้ว ตีดันมา ตีดันมา โอ้ย ยังมีดอกสุดท้าย เฮ้ย โอ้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  มันอึดนะฮะ ระวังดีๆ ขนาดเลือดปิ่มหนึ่งตีไปประมาณ 15,000 18,000 ก็ยังไม่ตายนะทุกคน ต้องตี 2-3 ทีอะ ถึงจะตาย อ่ะ เก็บพลังอนุธาตุนิดนึง โอเค บอสตัวนี้ เอาตัวสายฟ้ามาได้นะครับ แต่ห้ามเอาธาตุน้ำมานะ เพราะว่าเราต้องตีธาตุไฟให้มันครบหลอดนะฮะ ซึ่งทีมนี้แหละ เป็นทีมที่รู้สึกว่าเหมาะเหม็งสุดแล้ว เฟสนี้แหละ เฟสที่มันแปลงร่างเป็นตรงเนี้ย มันห้ามเอาธาตุน้ำตีนะครับ เอาสายฟ้าตีได้ เอาพืชตีได้ น้ำแข็งไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวน้ำแข็งมาลงเลย <laughs> ผมมีตัวน้ำแข็งน้อยมากนะครับ เนี่ย พอหลังจากที่เราตีไฟเติมเต็มมันครบไปเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะล้มให้เราตี แล้วมันก็จะเปราะมากๆนะฮะ ถ้าคุณไม่ตีให้มันล้มแบบเนี้ย มันอึด แล้วเราตีเข้ามันไม่กี่พันเองอ่ะ เนี่ย เห็นปะ จากตีเป็นหมื่นลดไปเหลือ 2,000 8,000 เงี้ย ค่อนข้างที่จะรีควายว่าเป็นทีมโมโนไฟดีที่สุดนะฮะ
我に光を
เราก็ตีไป
管理します。
เอาอนุธาตุมา ระหว่างนี้เวลาเหลือผมแนะนำว่าให้เก็บ
再構成します。
พวก ไม้ตายไปใช้ห้องต่อไป โอเค ผมว่าผมได้พอใจแล้ว ไปห้องถัดไปนะครับ แต่ห้องบนนี่ไม่ได้เก็บเลย โอ้ยากะเลือดโลมาก โอ้ก็เซตไปนะครับ
捕まえた。
มีเอสคอฟเฟียฮิวหมู่ ผมจะบอกว่าเอสคอฟเฟียผมไม่ได้ ยังไม่10เต็ม10นะ หมายถึง skill อะ ก็ยังมีขาดๆนะครับ ไม่ได้ลงเลย หา skill แต่ว่าปั้นครบ90แล้วก็เอามาลงได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอายากะก็ได้นะครับ เป็นใครก็ได้ที่เป็นธาตุน้ำแข็ง ลิสลี่ กังหวีผมไม่รู้สิ ผมไม่แนะนำ แต่ผมมองว่าลิสลี่อ่ะน่าจะลงผ่าน พอๆกับอายากะ แล้วถ้าคุณมีมิสปิตเตอร์เนี่ย ผมมองว่าคุณน่าจะแรงกว่าผม damage ที่ทำได้นะ
かかれ。
ระหว่างนี้ก็ โอเค มันเลือดเท่านี้ก็รอมันแปลงร่างแยก ร่างแยกชิ้นส่วนนะฮะ จริงๆก็เซตได้แล้วนะ
平穏
คือพูดไปนี่คือจะจบแล้วนะ
糸よ、工作せよ。痛がっちゃいない。
มันหนีเรานี่หว่า เฮ้ย ขอ ulti ทีหนึ่งดิ
失礼。
เออ น่าจะตายละ จบเนี่ย เรียบร้อย เวลาเหลือเท่าไหร่วะ ผมแนะนำว่าให้เหลือ 8:20 ขึ้นนะฮะ 8 นาที 20 โอเค 8:30 เหลือเฟือเลย
福育の語り、
เพราะว่าเราต้องทลายเกาะไอ้พวกนี้
管理します。師匠の
นี่แหละสาเหตุที่จะต้องเก็บพวก Energy Recharge ไว้นะฮะ พวกอันติเอาไว้ใช้กับห้องนี้นี่แหละ ซึ่งเอมิลี่ทำหน้าที่กระเทาะเกาะพวกนี้ได้ไวนะฮะ
戦争を開始します。
สำหรับผม มันไว มันไว มันไวกับเอาพวกซิโลเนนกับมาวิก้ามาตีซิผมอาจจะผิดก็ได้นะ เพราะว่าผมก็เล่นแค่แป๊บเดียวนะฮะ
塵となって散りなさい。
ไม่ได้แบบ
再構成します。
ทดลองเล่นหลายๆตัว แต่ผมลองรอบ2แล้วมัน work
師匠の技を食らいなさい。
อ่ะเรียก
管理します。
แล้วก็ตี เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยสบายมากเลย ผมพูดแทบจะยังไม่จบประโยคเลยอะก็คือพวกมอนอะไรพวกนี้ก็ตายกันแล้วอะโอเคครับทุกคนผมขอพอ
食材に調味料がちゃんと染み込んでいるかどうかは
ก่อนนะครับ ขอพูดนิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่า Abyss รอบนี้มันจบไวมาก
多くの料理の要よ。
แล้วผมรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ทันนะครับ
だから料理人の包丁さばきは正確でないといけないの。
ทีมเนี้ย อายากาศเนี่ยข้างบนเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องที่รู้สึกว่าเล่นสบายที่สุดแล้วก็จบได้ไวที่สุดแล้วนะครับ
外科手術レベルの正確さが望ましいけれど、とにかく
ผมแนะนำว่าหลังจากที่ค่า
練習を重ねておいて損はないわ。
Rune Guard ที่หลังจากที่ผมกดอันนี้ไปเนี่ยค่า Rune Guard เสร็จเหลือ ulti ไว้ให้อายากากดด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ freeze ตัววายอบเอาไว้ มันจะได้ไม่ต้องเรียกโล่สายฟ้าให้เราตีนะฮะ เราไม่ต้องพังโล่อะเรา skip phase พังโล่ไปได้เลย แล้วก็คัดจบมันได้เลย
オーケストラの新作アルバム
คนที่เล่นมิสปิเตอร์ก็คือแรงกับผมแน่นอนเพราะว่าผมใช้อายากาเป็นอเมนุมะนะครับ
出てないかしら。料理するときは音楽をいろいろと変えてみるの。インスピレーションが湧いて
โอเคไปลุย
バリエーション豊か。
เอสคอฟเฟียคือพูดไม่หยุดเลย
捕まえた。雪を前。
ก็เซตจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ แต่ขอให้มีท่าอายากะไว้ใช้ตอนท้าย แล้วก็มี ulti ทุกคน
目も舌も満足させてあげる。
golden ratio ไปทีหนึ่ง
踊りなさい。
โอเค มี ulti อายากะแล้วนะครับ ก็จบ แล้วก็ ปล่อยเซตท่า
僕の名のもとに。
เอสคอเฟียมี ulti ไหมยังไม่มีเปลี่ยนเป็นเยหลานไปก่อนก็ได้แล้วก็มา ulti เอสคอเฟียที่หลัง
最高の一品よ。
โอเค เนี่ยเห็นป่ะมันตายแล้วเนี่ย29 นาที 20พอดีเป๊ะ ยังไม่ถึง1นาทีเลย คือจบแล้ว นะครับ ทีมฟีดคือแนะนำ นอกจากอายากะก็น่าจะเป็นลิสลี่ที่แนะนำนะครับผมไม่ค่อยแนะนำการอยู่เท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่มีด้วยแต่ลิสลี่น่าจะรัวกว่าน่าจะฟีดได้รัวกว่า นะครับแล้วก็น่าจะแรงกว่าอายากะด้วยคิดว่านะ ใครที่มีลิสลี่ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ โอเคห้องนี้ ด้วยความที่เราเหลือเวลาเยอะเล่นเยอะมากห้องนี้แค่อย่าตายก็พอครับ เราตีเกาะพังทันไม่ทันคือจบได้แน่นอน แต่แนะนำว่าให้พังเกาะดีกว่า พังเกาะให้ทัน
我に
ดีกว่าแน่นอน เพราะว่าบอสมันจะเปาะนะฮะ
料理の時間だよ。
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าทันเพราะว่าไม่มีอันติของซิงหลิงเอ้ยทันเว้ย
話が通じないなら叩くまで。
โอเค <coughs> มีเสลดที่คอ
します。
ระวังโดนเผาตายด้วยนะครับเพราะว่า เราโดน burning ไปด้วยนะฮะ แต่ถึงแม้ว่า ตัวเอมิลี่เนี่ยเขาจะมี skill ไว้ป้องกันโดน burning นะ แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะว่า
師匠の技を食らいなさい。
<laughs> บอสมันตีแรง
料理。
แล้วถ้าคุณเหลือเลือดปิ่มเดียวเนี่ย และยิ่งด้วยที่ความที่ท่านพ่อนี่เขาไม่ได้รับฮิวจากใครเลยอาจจะโดนเผาตายได้นะครับหลังจากที่โดนบอสตี โอเค ผมค่อนข้างที่จะหัวชนมอนนิดนึงนะหัวชนบอส
管理します。グオパーよへ
โอ้ยซิงหลิงไม่ทันเลยวะ
話が通じないなら。
โอเค แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเอมิลี่ ulti อยู่ค่อนข้างนาน ท่าของเอมิลี่ เห็นปะอยู่นานมากเลยอะ อยู่นานกว่าเบนเน็ตอีกอะ ตีท่า ขนาดเล่นครบ rotation อะก็คือยังไม่หมด โอเคเราก็ตีใหม่นะฮะ
散りなさい。再構成します。
แต่รอบนี้เซตได้ดีกว่าเดิมเพราะว่ามี ulti ซิงหลิง
師匠の技を食らいなさい。
ตายซะบอส โอเคจบเรียบร้อยนะครับ บาย ออกไปข้างนอกกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็จบกันไปกับ Abyss Patch 5.6 แล้วนะครับ
人の世とはこうも
ทำไมรู้สึกว่าตอนถ่าย
白露と泡のように
ยืนอยู่นิ่งๆมัน lag วะ
儚い。
แล้วตอนตีบอสรู้สึกไม่รู้สึกว่ามัน lag วะ ถ้ามัน render ออกมาแล้วมัน lag เนี่ยผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเซตใหม่ เพราะว่าถ่าย short มัน work ไง พอมาถ่าย Abyss แล้วมันรู้สึกว่าทำไมมันไม่ work วะ โอเค ก็ ช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมากนะครับ หลังจากจบสงกรานต์ตอนนี้ก็เข้าครึ่งเดือนของเดือนพฤษภาแล้วนะครับ พฤษภาวะใช่ แล้วก็จะจบเดือนภายในอีก2อาทิตย์นี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าติดทำงานก็เลยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวนะครับ แล้วก็ขออภัยที่ทำคลิปช้าก็เพราะว่านั่นอะโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับ ว่าผมใส่ของอะไรไว้บ้าง แล้วก็ตัวที่ไม่ได้เอามาลงด้วยนะครับ ก็ คลิปถัดไปผมจะลง Abyss patch หน้าเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ